สรุปว่าคันไหนนะฟูโตะ จี ที ใช่ไหม
ใช่คุณโตะคุณโตะ
ฟูโตะ เอาสีอะไร
กูสีแดง
กูเอาสี สีชมพูแล้วกัน น่ารัก ลงตังค์ไหมนี่
วินนิ่งโทสคืออะไรวะ
ลงมาพันหนึ่ง
ไหนลงตรงไหนผมไม่มีอ่ะ
เอ้า
หัวลงด้วยไม่ได้
เหรอ
ครับ
เอ้าฝันเลย
นี่มันเพิ่งให้ลงไอ้สัตว์
นี่
ลงเลยลงเลย
มันลงได้
พันหนึ่งกดไปทางซ้ายว่ะ
พันพันพันกดพันหนึ่งแล้วกด enter อะเร็วๆสิบวิ
ผมได้ร้อยหนึ่ง
เอ้า ไอฮาน
ผมลงได้แค่ร้อยเดียวเอง
กระจอกแต่ว่า
กูโดนโกงอีกแล้ว
ตังค์มีน้อย ตังค์ผมถอนโอ้ผมฝากไว้ในบัญชีหมด
โอ้ยเดี๋ยวใครคันเขียววะไอเทพแน่เลยไอสัตว์แม่งอยู่น้ำหน้าเฉย ไป เฮ้ยโอ้โหโคตรอืด โคตรอืด
โคตรอืด ไอเว
ไปแล้ว
จะมาซิกทรงซิกแซกขวางกูทำไม เอาพยายามจอดรอดอ่ะแม่งโคตรใจบุญว่ะ
โอ้โหแม่ง กูไม่ได้จอดรอกูเลี้ยวโคตรยากเลยไอ้เหี้ย ไอ้เธอขอบคุณ
อะไรเนี่ย
โอ้ ไอ้ไอ้บ้าอย่าเพิ่ง
เหล็กนิดเดียว
เออรถอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้า โอ้โห ไอ้สัตว์ กูไปอีกทางก็ได้วะ
เราลงเรามากันลงพันหนึ่งไม่มันลงได้ร้อยเดียวไอ้สัส
โอ้โห เฮ้ยไอ้เทพมันแซงกูแล้ว
กูเอา
อย่าไปกด spacebar ครับ
กูเอาไปหลายเสาแล้วเนี่ย
บอกเลยไม่ต้องกด spacebar
กูไม่ได้โกรธเลยแหละ
ล้อหลังกูมันงอนกันแล้วเนี่ยไอ้หามาหันหันหน้าเดียวจากกันแล้วเนี่ย
รถหลังกูมันงอนอ่ะ
โอ้
ใครที่หนึ่งวะตอนนี้
ไอ้เทพแม่งห่างเลย
เฮ้ยไอ้เฟิร์สมึงปล่อยมันได้
โอ้โอ้
มองไม่เห็น
ได้ไง
เอาเหลืองไอ้บ้าเลย
กูมองไม่เห็นตูดมันเลยอ่ะ
ดีจากจากพี่พยาคนรักกันเลยโอ้
มึง มึงดู มึงดูรถกู มึงดูรถกู ล้อหลังล้อหลังแม่งไปหมดแล้ว เฮ้ย ไม่ไม่
กดไปทางขวา
เอาคันไหน
ชื่อคอยชื่อ
เอากระบะไหมกระบะไหม วาเลนเนอร์ เอช เค อาร์
เออเออ เออกูอยู่ที่โหลวะ
ไปแล้วเว้ย
บ้าเอ้ย
งูโคตรโกงพี่พีอาร์ออกโคตรไวว่ะ
คะแนนกูออกจะดี
เฮ้ยใครไปทางลัดวะ
เทพวะ
ไอ้เทพไอ้พ่อมาเบียดกูเพื่อ
พยายามมึงอย่ามากัดกันเดี๋ยวกูดิมันไปทางลัดไอ้สัส
มึงจะมา มึงนี่ เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย ยาเมื่อกี้เหมือนกูใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยเฟิร์สเอามันเฟิร์สเอามันเฟิร์ส
เอาเหี้ยอะไรกูโดนไอ้สัส
ไอ้ว่าดิเดี๋ยวกูไปเอง ไอ้เทพมึง
คิดเหมือนกันกูใช่ไหม
มึงดาวรุ่งเลย มึงดาวรุ่งเหรอ
ตัดเอ้ยตัด
มึงมานี่
แม่ง เร็วทั้งคู่ไอ้สัส
แม่งรถไม่คล่องตัว
อย่าทำร้ายฉันอย่างนั้นเลยแหมอีกคนนี่
เอื้อ
ว้า
ว่าเขาพี่กู ว่าเขาพี่กูทำไมมึงอย่ามากัดขากันเองสิ
ไอ้เฟิร์ส ให้กูให้กูไปก่อน ตามมันไม่ทัน
อุ้ยมาไวเฮ้ยอุ้ยมัวแต่ดูไง
พี่เอ้กูไปแล้วเฟิร์ส
สองร้อยว่ะ
กูไปแล้ว
อวอร์ดสองร้อย
เฟิร์สสกายเทพ เดี๋ยวกูแบ่งตังค์ห้าร้อย
ทิ้งแล้วแหละอย่างงี้เงินพันหนึ่ง
ให้กูเถอะตาตาที่แล้วกูเสียไปแล้วเนี่ย
ยังมันเริ่มต้นใหม่กูรอกูก่อน
ไปรออะไรไม่มี
บอกแล้ว นำหนึ่งแรกๆไม่ดีแล้ว
กูไปแล้ว
เออ
กูหมันเนี่ยเสาไฟแดงไอ้ห่าเอ้ย
ใครอยู่ใครอยู่หลังสุด
ผม
ไอ้เทพไอ้เทพมันตกอักแล้ว
หวังว่าไม่ขยับเขยื้อนมันคงไม่เตะออกนะ
เฮ้ยใครมึงดักซุ่มตรงนั้นอ่ะ โคตรเกลียดเลย โคตรเกลียดเลย
อยู่โค้งหักศอกพอดีอ่ะมันไม่ได้ความเร็วอ่ะ
มีดักซุ่ม แม่งมีดักอยู่ตรงนี้ด้วย
มึงไม่ขี่ตามมันไป
รถผมความ
ไอ้เหี้ยเกียร์กากู
เฮ้ยเร็ว
เดี๋ยว
แม่งต้นมะพร้าว
เร็วเนี่ย
เดี๋ยวไอ้เทพมึง
ไม่ผมเหลือตังค์อีกรอบ
นั่นแหละมึงเหลือตั้งอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ได้กลัวมึงเข้าคือกูต้องรอมึงไง ไอ้สัส ไอ้เทพ
เฮ้ยไปแล้ว
ดูก็ออกตัว
เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย มันลงเหมือนเดิมว่ะสู
เฮ้ยนี่มันแมปเดิมดิ แบบที่เราเคยเล่น
ไอ้เทพมึงเอากูอีกแล้วไอ้เวน
พี่มาลายนอกผมมาลายไหน
แต่มึงก็ชนกูทำแตกอะไรหรอ
โอ้ทิ้งห่างอยู่สบายใจแล้วกู ขับจิบกินน้ำชาได้เลย
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ดูอ่ะดูมันชนกูอ่ะ จน ชนกูออกด้านข้างอย่างเดียวเลยดูอ่ะไอ้เหี้ย สามรอบแล้วไอ้เวร
มึงก็เกี่ยวมันคืนดิเฟิร์ส
เกี่ยวเหี้ยอะไรกูรถกูแรงกว่ามันแล้วตูดกูไปโผล่
ไปรถผมมันไม่แรงอ่ะ
แทนที่จะรีบไปสกัดที่หนึ่งแม่งมาสกัดกันเองไอ้หามึงจะทัน
นี่ก็ไปไกลแล้ว
อันนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรออ่ะกูรอ
เอื้อถังขยะ
เนี่ยมาจอดตรงนี้ เออ
ไงผมก็ออกตัวแพ้ ดูอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รอกันดิ
ให้ผมออกตัว
สามสี่รอก่อนไป
มึงนับสามแล้วมึงก็บอกไปเว้ย
แหมนับสามแล้วก็ไป ให้ตายสิ
เอาให้ให้สิทธิพิเศษกูหน่อยวะกูนี่มาแล้วเอาเอาไปไหนมัน เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยังเกี่ยวกูอีก อ่ามาชนกูทางโค้งอีก
สายสอยดาก
ดูดิเฟิร์สมันพุ่งนั่นน่ะ
มึงไอ้อย่าพูด
ชมมันหน่อยชม
โอ้ยผมเนี่ย
เทพชมมันเทพทำมันชมมันเออ
ผมชมมือ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
ผมชอบเลย
เป็นอะไรเลยชมไม่ได้เลย โอ้โหไอ้เทพไอ้ชั่ว เฟิร์สไปเอามันไอ้เทพมันไปเร็ว
เอ้ยมึงจะสกัดกูบ่ะไอ้ห่า
เออกูไม่สกัดมึง
กูกำลังไหลเลยเอาพูดที่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันไปทางลัดด้วย
กูไปกับมัน
เฟิร์ส ไปลูกเฟิร์สไปลูก
ไอ้พยากูไม่เซียนทางนั้นมึงอย่ามาจี้กูดิ
โอ้ยมึงก็มึงช้าเนี่ย
โอ้ยเหี้ย Nope. เอาแม่งพีคให้มันไปเฉยไอ้สัส
เออนี่แหละ
มีแต่คนเล่นงานกูเว้ย
ใคร ใคร
ไอ้เทพเนี่ยไอ้เวทนี่ ก่อติดกูชิบหายเลย เกมแรกเกมแรกกูสูสีกับมึงนะเว้ยเพราะ เพราะทิ้งห่างไอ้
ดูอ่ะพี่พยาออกตัว
เฮ้ยมันไปทางลัดดิ
โอ้หัก
โอ้ไม่ดีเลย
ตำลำกันหมด
เฟิร์สกูช่วยมึงแล้วเฟิร์ส เฟิร์สได้เป็นหน้าที่กูเอง
แม่ง มึงไม่ต้องมาพูดกับกูเลยนะ
อ
โอ้กูขับกูยังยากเลย
ี
ไม่ใช่ไม่ต้องมาชมไม่ต้องมาอวยกู
ดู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 พี่พยาดูการเข้าโค้งดูดูดู
รอบหนึ่งแล้ว
เข้าโค้งมึงนะ
ไม่พี่เฟิร์สอ่ะดูอ่ะดู
มึงเห็นกู
ดูเขาโอ้ยังช่วยเลย
ไม่เห็นกูดอก ไม่ใช่ อวยกูไง
โอ้โห
นี่ตามทันแล้วนี่
โอ้ไล่มันเทพ เทพไล่มัน
ไล่เข้าแล้ว
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร ดูดิกูไก่เทพเหงาเลย ไก่เทพกูเข้าแล้วเพื่อน
เอาหาย จอกูขึ้นดับ
เอาที่หนึ่ง เออคาดีทำงานต่อ